สวัสดีวัยรุ่น อาร์ โอ วี นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง WCB อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาทำ challenge นะครับ คือจะเอา Quillen นะครับไปป่านะครับว่าเรามาดูกันนะครับว่ามันจะจะแบบโหดไหมยังจะเล่นได้เหมือนเหมือนจะ act เหมือนสมัยก่อนนะครับ ถ้างั้นเราก็ไม่ต้องรอช้าครับไปดูในเกมกันเลยครับว่ามันจะโหดไหมครับ ไปดูกันนะครับน้องๆไปดูกันนะว่า Quillen
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ยังจะเล่นได้ไหมครับ ในคอนตอนนี้พี่คอนสองดาวนะดูนะว่ามันจะเล่นได้เล่นเก่ง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สมัยก่อนเลยนะ
คาป้อมเลยเหรอพี่
เดี๋ยวพี่จะฟาร์มจบ รีดมังกรนะ
เฮ้ย
ว่า Quillen ยังจะแอคได้เหมือนสมัยก่อนเลยนะ
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน ที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศีลธรรม
แต่ก่อนพี่เล่น Quillen เนี่ยอย่างโหดเลยนะ สมัยมันออกมาใหม่ๆเนาะพอตัวละครแบบฮีโร่มาใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย Quillen ก็ตกยุคไปเลย มาดู
เลิกพล่ามถึงนิทานความดีความชั่วของแกซะเถอะ
ฝั่งนี้แค่ฟาร์มอ๋อเวเลสฟาร์มนะครับ Quillen เนี่ยจะน่ากลัวประมาณกลางๆถึง late game นะ ต้นเกมจะไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะว่าของเขายังจะไม่มี มันต้องใช้ของหน่อยตอนนี้นะ
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเดียวแค่มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้น
เราก็ฟาร์มไปก่อนนะฟาร์มเรื่อยๆไปก่อน พยายามเก็บ object เยอะๆ บนน่าจะโดนนะ โจ๊กเกอร์น่าจะโดนคนป่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ช้าไป
เป็น ต้องพิมพ์บอกว่าจบล่างครับ
ฮ่า
ถ้าป่าจบล่างเราจบบนเราได้มังกรตัวแรกคุ้มกว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
แต่เล่น Quillen พี่จะเป็นออกไม่ออกรองเท้ากันซีซีนะ พี่จะออกเป็นรองเท้าลด cooldown นะ เพราะว่ามันจะ wind walk หรือว่าพูดง่ายๆคือหายตัวได้บ่อยกว่านะ ulti มันจะแบบ เร็วกว่านะ จะดักกบ รอดัก กบ
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน
เมจอยู่ล่างนะครับเราตีมังกรได้นะ
ที่ไม่มีข้อ
เมจลงล่างป่าเขาอยู่ล่างเราตีมังกรได้ พอดีพอดี เรียบร้อยครับสวย มังกรตัวแรกได้แล้วก็ได้ มาหนึ่งคิวด้วยนะ รอนะครับจบแล้ว
ตายซะ
An enemy has been defeated.
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเดียวแค่มันมีประสิทธิภาพ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ออกเป็นรองเท้าลด cooldown นะ เพราะว่า ulti มันอะ wind walk ได้บ่อยแล้วมันจะแบบเล่นสนุกมาก Quillen พี่จะบอกนะถ้า wind walk ได้แบบบ่อยๆเพื่อนบวกเลยนะจังหวะนี้ ยังไม่มี ulti นะ
An enemy has been defeated.
แต่พี่ว่าจะน่าจะได้
Double kill.
mage นะจังหวะนี้
An ally has been defeated.
ได้จะไปสอง ครับจังหวะนี้
You have defeated an enemy. Double kill.
โตมันยังเก่งเหมือนเดิมนะพี่บอกนะ ถ้าเดินเกมดีๆแล้วเราเข้าจังหวะสอง Quillen เป็นตัวที่ต้องเข้าจังหวะสองนะครับไม่ใช่ตัวเปิดไฟนะเป็นตัวรอปิดเลยนะครับ
ช้าไป
ถ้าใครอยากแอคนะพี่บอกเลยเอา Quillen ไปแอคได้นะครับ
เลิกพลากถึงนิทานความดีความชั่วของแกซะเถอะ
Quillen เป็นตัวแอคได้นะครับ ใครอยากได้แบบช็อตสวยๆนะครับบอกเลย Quillen เนี่ยพี่แนะนำเลย ตัวเปิดไฟอย่างดีเลย ไม่ใช่ตัวเปิดดิตัวปิดไฟเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย
Onslaught.
ถึงไหมกดอันนี้เขากด ulti ไปไม่ทันไม่เป็นไร ถ้าไม่กลับตายนะพี่บอกก่อนนะจังหวะนี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ได้ป้อมแล้วได้ป้อมแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
สวย
Your team has destroyed a tower.
ต่อต่อ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เมดตายนะทำ จังหวะเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยที่ได้เมดนะพี่บอกก่อน
Bloodbath.
กบหาย
เป็นสิ่งที่มีค่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
เรากลับ ซื้อของไม่นะเนี่ยพี่ออกไปรองเท้าลด cooldown นะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มัน wind walk ได้บ่อยกว่านะ ยิ่ง wind walk ได้บ่อยเท่าไหร่นะครับ Quillen จะเป็นตัวที่น่า กลัวมากเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
ยิ่งกว่าแบ็กแมนอีกนะ ประมาณสิบวิเก้าวิ wind walk wind walk หรือหายตัวเนี่ยมันเป็นตัวอะไรที่โกงมากเลยนะ ถ้าเขาออกเปิดตามันก็จริงแต่มันกว่ามันจะแบบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
cooldown ก็นานนะครับ เขากดทีนึงประมาณเกือบหกสิบวิห้าสิบวิอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ก็ตีดา ยังจับ Quillen อยู่นะ วิธีการออกของก็แบบแค่เปลี่ยนแค่รองเท้าแล้ว cooldown แค่นั้นพอนะครับ ที่ออกประมาณนี้
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dominating.
ได้ตัวหนึ่ง ไม่ได้หนึ่ง
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
เป็นตัวที่เล่นได้นะครับเออเอามาป่าได้นะ ตอนนี้พี่คอนประมาณสองดาวนะ ยังเล่นได้นะครับ ยังถือว่าเป็นตัวที่เอามาแอคได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวเอามาเปิดแอคได้นะ
skill ultimate พร้อมแล้ว
เลือดแบบน่ากินมากนะเมย์กับ ไป
Legendary!
เรียบร้อยนะครับ มากลับอย่างนี้พี่ ยังไม่คิวนะบอกก่อนนะ
Your team has destroyed a tower. Onslaught!
ผมได้แล้วเนี่ย
An enemy has been defeated.
สวย
An enemy has been defeated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ใครอยากได้ตัวแบบ แบบว่าเข้าจังหวะสองดีๆนะแบบว่าแล้วแบบเก็บสกอร์ได้เลยเอา Quillen ไปเล่นนะเล่นป่าได้โหดมากนะ เนี่ยของตามนี้เลยเอารองเท้าลูกคูดาวนะครับ แบบว่าเราแบบเตเกมตามอะไรอย่างเงี้ยไม่มีฝาใช้อะไรอย่างเงี้ย รองเท้าลูกคูดาวนี่คุ้มมาก
An enemy has been defeated.
เลย
Bloodbath!
แต่ทีมเรา ก็เล่นเก่งนะพี่บอก
Your team has destroyed a tower. Legendary!
ผมนะครับตัว เลส เลสเลสเรายืนตีพึ่งเลยนะ
Double kill!
กดทันนิดไว้ สวยครับจังหวะนี้
Triple kill!
เก็บไปสามนะครับจังหวะนี้ ดูสกอร์ครับ
Your team has destroyed a tower.
อันนี้พี่กด solo rank พี่บอกก่อนนะพี่กด solo rank มานะ Quillen ยังเล่นได้นะครับตัวยังโหดเหมือนเดิมนะครับ
Team has destroyed a tower.
ขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นของแต่ละบุคคลนะ
Your team has destroyed a tower.
ครับ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายัง
Your team has destroyed a tower.
ดูอะ โหดนะ Quillen ยังเป็นตัวที่โหดเหมือนเดิมนะครับ ยังเอาไปเล่นได้นะครับยังเอาไปเล่นได้นะ
super creep ออกไปแล้ว
Ultimate. Legendary.
Dominating. Double kill.
รอ carry เขาออกมานะครับ
Shut down.
ดู จบเลยครับจบเลยโอเคครับ นี่ครับ Quillen ใครจะเอาไปเล่นนะจะเอาไปแอคเอา Quillen ไปแอคได้นะ ดูของพี่พี่ออกพี่เปลี่ยนอย่างเดียวคือเปลี่ยนรองเท้าแล้ว cooldown นะครับเพราะว่ามันจะ wind walk ได้แบบบ่อยมากประมาณเก้าวิแปดวิอะไรอย่างนี้ครับ